สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NobleCast ครับเจาะแฟ้มไม่ลับ สี่สิบเค นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูล Datasheet Abilitie ของกองโจรสลัด Red Corsair นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็มี unit ใหม่ก็คือ Red Corsair Raider แล้วก็ Reave Captain นะครับ มาดูเลยว่าพวกเขาจะเป็นยังไงนะครับ มา กองโจรสลัด Red Corsair นะครับ ตาม lore พวกนี้คือกลุ่มที่เป็นอดีตอ่า Astral Claw นะครับ ผู้ที่ติดตาม ฮูรอนแบล็คฮาร์ตในการพ่ายแพ้จากสงครามบาดับนะครับ เป็นผู้ที่ถูกขับไล่และหลบหนีจากสงคราม แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นโจรสลัดในเมลสตรอมนะครับ พื้นที่ที่เขาเคยทำหน้าที่คุ้มกันบัดนี้ต้องไปอาศัยอยู่ในนั้นแทน นะครับ เขาได้รับ ชื่อหน่วยจากอ่าไม่ใช่ Intercessor สิ จาก Tactical Marine ธรรมดานะครับ ให้เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Raider นะครับ ที่แปลว่าหน่วยปล้นสะดมนั่นเองนะ แล้วก็กลายเป็นกระดูกสันหลังหรือกองกำลังหลักของฝ่าย Red Corsair อย่างที่เห็นนะครับ ตัว Model มีความเป็นอ่า Space Marine Firstborn ที่อ่าเป็น Chaos แหละ แต่ยังไม่ได้กลายพันธุ์แบบบิดเบี้ยวถึงขั้นพวก Legionnaire ของ Chaos Space Marine เนาะ ยังคงความเป็นที่อ่า Space Marine ที่ดุดันแข็งกร้าวนะครับ มีการนำหนังมาทำเป็นผ้าอะไรพวกนี้นะครับ แสดงถึงความโหดร้าย แต่ว่าชุดเกราะหรืออะไรเนี่ยยังไม่มีการหลอมรวมกับร่างกาย คือไม่ได้กลายพันธุ์จากพลังของ Chaos นะครับ เข้าร่วมแต่ไม่ได้รับเอาพลังมาทั้งหมดอะไรประมาณนั้น ก็ดูจากข้างนอกก็ได้ครับเนี่ยเปรียบเทียบกันเลย เพราะว่าทั้งสองฝั่งนี่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทางขวานี่คือมีความเป็นปีศาจ อย่างสูง เนื่องจากว่าพัฒนาพลังของ chaos เข้าไปแล้วนะครับ มีเขามีอะไรนะครับ แต่ขณะที่ทางซ้ายนี่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอะไรมากนักนี่นะครับ อาจจะมีการเอาธีมที่ดุดันมากขึ้น มีการใส่หัวกะโหลกหรือการใส่อะไรในตามร่างกาย แล้วก็ผ้าคลุมที่ทำมาจากหนังมนุษย์นะครับ ดูท่าน่าจะเป็นหนังมนุษย์นะ ไม่น่าจะใช่ผ้า แล้วก็อื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับ หมวก อันนี้ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวเลยคือหมวกคอวัสนะครับ อ่า Mark Corvus Mark Six หรือเปล่านะครับ ซึ่ง เรา Firstborn ใช้กัน ซึ่งผมก็อยากได้นะ ถ้าเล่นฝ่าย marine นี่หมวกตัวนี้ค่อนข้างถูกจริตผมพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็พวกอะไรนะ jump pack ที่แสดงออกเลยว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้พัฒนาหรือว่ากลายเป็น Chaos ขนาดนั้นเนี่ยยังกลายเป็น jump pack แบบปกตินะครับ ปืนก็ไม่มีสัญลักษณ์ของ Chaos อะไรขนาดนั้น เพราะเขายังเป็น undivided ยังไม่แสดงออกในขนาดนั้นว่าเป็นรับใช้ Chaos ทั้งตัวนะครับ ทีนี้มาดูที่ Datasheet ของ Red Corsair Raider นะครับ เขาจะแบ่งเป็น unit กองละ ห้า นะครับ หรือสามารถ reinforce ให้กลายเป็นกองละ สิบ ได้นะครับ โดยในแต่ละกองนั้นจะมีแชมเปี้ยนให้ หนึ่ง ตัวนะครับทำหน้าที่เป็นผู้นำ ส่วนแต่ละตัวนั้นจะใช้อาวุธอะไรบ้าง จะมี Bolt Gun Bolt Pistol แล้วก็ Reaver Blade นะครับ เป็นดาบเนาะ เป็นดาบ chain อ่า chain sword ด้วยเหรอ น่าจะเป็นดาบแบบนี้มากกว่า ไม่น่าจะใช้ chain sword แต่ใช้คำว่า Reaver Blade นะครับ มี unit อะไรบ้างที่สามารถ lead กองนี้ได้นะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าอะไรที่สามารถ lead Legionnaire ได้ก็สามารถ lead กองนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ากองนี้รู้สึกว่าจะมีสถานะ Infiltrator นะครับ การนำ Hero ที่ไม่มี Infil มา lead นั้นจะทำให้กองนี้ไม่สามารถใช้ Infil ได้นะครับ ฉะนั้นไม่ควรเอา Unit Hero ตัวอื่นมา lead มันนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ถ้าต้องการจะใช้ความสามารถ Infiltrator ต่อไป Red Corsair Champion นะครับ จะสวมปืน Bolt Pistol หรือสามารถเปลี่ยนเป็น Hand Flamer ได้อ่าผมว่า Hand Flamer น่าจะใช้ดีกว่า แล้วก็ทุกๆ ห้า Model ใน Unit นี้ สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง Red Corsair Raider สามารถเปลี่ยน Bolt Gun ให้เป็น Melta ได้ผมว่ามีคนเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ ยังไงก็ต้องใช้นะครับ เอา Melta มาซะ แล้วก็ Red Corsair สามารถเปลี่ยน Reaver Blade หนึ่ง อันให้กลายเป็น Power Fist ได้ ซึ่งแน่นอนเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ กลายเป็นว่ามันก็จะมีแชมเปี้ยน มีตัวที่เปลี่ยนเป็นอาวุธระยะประชิดที่ดีตัวหนึ่งกับอาวุธระยะยิงอีกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ Melta ก็เป็นระยะ สิบสอง นิ้วสามารถเอาไปยิงระยะใกล้ๆ แล้วก็ชาร์จตีได้นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวอาวุธค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนสำหรับอ่า stat นะครับมีอะไรบ้าง Move หก Toughness สี่ Save สาม Wound สาม Leader หก โอ ซี สอง เทียบเท่าได้กับ Legionnaire นะครับ แต่ความแตกต่างก็คือ Wound สาม เขามี Wound มากกว่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปเทียบแล้วว่าแต้มจะเท่ากันหรือมากน้อยกว่ากันแค่ไหน แต่ Wound มากกว่าแบบนี้ต้องแพงกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันถูกกว่าปั๊บจะกลายเป็น unit น่าใช้ระดับสูงตัวหนึ่งเลย เพราะแค่มี Infil ก็ถือว่าน่าใช้แล้วนะครับ อาวุธที่มีอ่า Bolt Pistol อันนี้ก็ปืนพกนะเนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้หวังผลอะไรหรอกครับ ก็ยิง หนึ่ง ลูก บี เอส สาม Strength สี่ ไม่มี เอ พี damage หนึ่งนะครับ เอามายิงตัวกิกี้ ส่วนตัวที่ถือ Bolt Gun นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนได้ใช่ไหมอ่าอ้อมีทั้ง Bolt Gun และ Bolt Pistol ในตัวเลยนะครับสำหรับแต่ละนาย ฉะนั้นถ้าระยะไกลก็เอา Bolt Gun เนี่ยยิงซะนะครับ ยิง ยี่สิบสี่ นิ้ว ยิง สอง ลูกอ่า บี เอส สาม Strength สี่ เอ พี ศูนย์ damage หนึ่งนะครับ เหมือนกันกับ Bolt Pistol เลย เพียงแค่ระยะยิงกับจำนวนลูกเยอะกว่าเฉยๆนะครับ ส่วนหัวหน้านั้นที่ใส่ Hand Flamer นะครับ จะมีสถานะ Ignore Cover Pistol แล้วก็ Terrain ให้ ซึ่งก็เป็นลักษณะของปืนไฟเนาะ ยิง สิบสอง นิ้ว กระสุน ดี หก แล้วก็ Strength สาม น้อยนะครับ เอาไว้ยิงกิกี้อย่างที่ว่า เอ พี ศูนย์ แล้วก็ damage หนึ่ง แต่ตัว Melta ก็คือ Melta Gun ปกตินะครับ มีสถานะ Melta สอง damage กรณีที่ยิงในระยะครึ่งระยะก็คือ หก นิ้วนั่นเองนะครับ เพราะระยะยิงของ Melta มันคือ สิบสอง หนึ่ง ลูก บี เอส สาม นะครับ Strength เก้า เอ พี ลบสี่ damage ดี หก ตามหลักของปืน Melta Gun ปกติเลย แต่ถ้าเราจะคาดหวังจริงๆ น่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ อย่าง Power Fist แล้วก็ Leap Blade Power Fist ตี สาม ลูก ตีแม่น สาม บวก Strength แปด เอ พี ลบสอง นะครับ damage สอง ในขณะที่ Reaver Blade นะครับ ตี สี่ ลูก อ่า ดับเบิลยู เอส สาม เอส ห้า นะครับ เอ พี ลบหนึ่ง damage หนึ่ง ซึ่งถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับตี Light Infantry ด้วยกันนะครับ ส่วน Power Fist เนี่ยเอาไปตีระดับ Heavy Infantry หรือว่า Light Vehicle ได้ ส่วนตัวของ Abilitie ตัว Red Corsair Raider นั้นจะมี Infiltrator เป็น Core นะครับ ซึ่งแน่นอน ฝ่าย Chaos Space Marine ไม่มี Infiltrator เลย หลังจากที่ตัวนี้มานะครับ ก็สามารถเอาไปใช้เป็น Infiltrator ได้เลยอย่างดีนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ถ้า Chaos Space Marine จะใช้ ส่วนมากจะเอาเป็น Ally ของพวก Nurgling มาใส่แทนนะครับ Faction ก็จะเป็น Dark Pact นะครับ รับ buff จาก Chaos God ได้ ซึ่งก็ดีนะครับ เอามาใช้ซะ เหนือสิ่งอื่นใด Ability ประจำตัวเขาก็คือ Trophy Taker นะครับ อันเนี้ยเมื่อ unit นี้สามารถทำลาย unit ของศัตรูได้ในครั้งแรกนะครับ จนกว่าจะจบเกม unit นี้จะได้ โอ ซี บวกหนึ่งตลอดจนจบเกม ถ้าไม่ติดสถานะช็อคนะครับ ทำให้ unit ที่ คล้ายกับ Legionnaire ที่ถึกกว่าอยู่แล้ว ให้กลายเป็น unit ที่มี โอ ซี เยอะกว่า Legionnaire อีกซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราคาดหวังได้เลยว่า มันใช้ดีกว่า Legionnaire อีกนะครับ แต่ต้องไปหวังกับอะไรนะจำนวนแต้มนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ตัวอาวุธผมว่าอาวุธ น่าจะ Legionnaire ดีกว่า ส่วนตัวเนี้ยน่าจะหากินในเรื่องการทำแต้มจากการยืนจากการทำ map การสกรีนมากกว่านะครับ เพราะว่าจะบอกเอาไปเป็นแท้งนะนะฮะ แล้วก็ keyword มันมี grenade ด้วยแสดงว่าปาระเบิดได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เล่นฝ่าย Chaos Space Marine โดยมี Infil ที่สามารถปาระเบิดได้แบบนี้ เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็มาสรุปเลยว่า Red Corsair Raider มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือทุกๆ ห้า Model จะสวมใส่ Melta ได้ หนึ่ง ตัว Power Fist ได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ในกองนั้นจะมีแชมเปี้ยนนะครับ ซึ่งแชมเปี้ยนจะอยู่ได้ทั้งในกอง สิบ และกอง ห้า แต่น่าใส่น่าเสียดายที่ใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนปืนพกให้กลายเป็น Hand Flamer ได้ อันนี้นะครับสำหรับตัวแชมเปี้ยนนี่คือตัวนี้นี่แชมเปี้ยน แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอาวุธมานะนะครับ มี wound สามเยอะเท่า unit ระดับสูงอย่างพวก Chosen นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ตอนนี้ ตัดตัดกันหรือว่ากินกันที่แต้มรอดูเลยนะครับ แล้วก็ Infil เป็น unit Infiltrator ของ Chaos Space Marine แท้ๆนะครับ เอามาแทน Nurgling ที่ไม่มี โอ ซี ได้ นิ่ง อันนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแท้งรับกระสุนในตอนเริ่มต้นของเกมได้นะครับ เพราะว่า wound สามรับได้ไหวอยู่นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็น unit ที่ใช้กดดัน unit tier ล่างไป tier กลางได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า Infil มามีโอกาสที่จะจะปะทะเป็นตัวแรกอ่าเป็นตัวแรกค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าสร้างแรงกดดันในเกมได้ค่อนข้างดีเลยแหละ นะครับ ซึ่งเราจะเอาไปเล่นกับบ้านของ Chaos Space Marine บ้านไหนได้บ้างนะครับ อย่างบ้าน Renegade ที่เป็นบ้านตามธีมของเขาเนี่ยก็คือเอาอ่าอะไรนะ เอาตัว Raider เนี่ยใส่เป็นกอง สิบ Infil ไป แล้วก็หาจังหวะเดินไปบวกในจุดอ่า Objective Marker ของฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มี Strategem ที่วิ่งและชาร์จได้ทำให้เข้าสู้อยู่ในจุด มีโอกาสเข้าถึงสูง แล้วก็ เอ พี จะสูงขึ้นนะครับทำ damage ได้แน่นอน เพราะว่าอย่าลืมว่าอาวุธระยะประชิดมันลบสองกับลบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นลบสองกับลบสามนี่ก็คือ unit tier ล่างนี่แหกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกบ้านหนึ่งก็คือ Pactbound Zealot นะครับ บ้านของ Word Bearer นะครับ อันนี้จะทำให้เลือก buff จากบ้านของเอ่ออะไรนะ ไอเรียก buff จาก เทพเจ้าหรือ God เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ อย่างของ Slaanesh คือตีระยะประชิด ติด cri ที่ ห้า บวกได้ sustain hit นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับบ้านที่เน้นการตีระยะประชิดอย่างพวก Chaos เนาะ แล้วก็บ้าน Veteran of the Long War นะครับ อันนี้ส่วนมากจะเอาไปใช้เกี่ยวกับพวก React Move เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงศัตรูมากขึ้น ซึ่งผมว่าอันสองอันบนน่าจะมีภาษีสูงกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Veteran of the Long War ทีนี้การหาตัว lead นะครับ ส่วนตัวผมเท่าที่อ่านมาหรือว่าเช็ค list มาของ Chaos Space Marine เนาะ unit ที่จะเอามา lead กอง Red Corsair ผมว่ายังไงก็ต้องใช้เป็น Reave Captain นะครับ กัปตันกองโจรสลัดนี่แหละให้เขา lead กองของเขาเองนะครับ น่าจะเหมาะสุด แต่ถามว่าไม่ไม่เอาได้ไหมก็ได้นะครับ ใช้เป็นกองเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าจะเอาไอ unit Hero ที่ไม่มีสถานะ Infil มา lead Red Corsair Raider มันจะทำให้ Red Corsair Raider ไม่สามารถใช้สถานะ Infil ได้นะครับ ซึ่งมันไม่มีหัวหน้าตัวไหนที่มีสถานะ Infiltrator เลยนอกจากตัว Reave Captain นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใส่ Reave Captain มานำก็ไม่ต้องไปหา Hero ตัวอื่นมานำเลย เพราะว่าเอาแต้มจากการหาใส่หรือใส่ตัว lead เนี่ยไปเพิ่ม Chosen ไปเพิ่ม Legionnaire ไปเพิ่มตัวที่ทำ เกมบนสนามดีกว่านะครับ ไม่ก็ได้กระจาย damage ไปที่ unit อื่นๆ กองอื่นๆด้วยนะครับ น่าจะเหมาะกว่าการหา Hero มา lead กอง Red Corsair Raider ที่เราไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพในการ เล่นกองนั้นสูงเท่าไหร่ นอกจากเอาไปเป็น tank เอาไปเป็น infil นะครับ แล้วก็การใส่ Corsair Command นั่นคือ Maelstrom Command นะครับ ใน list ของไอของ Red Corsair จะทำให้ไอ้พวกนี้สามารถ redeploy ได้ ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ บ้าน Chaos Space Marine จะได้เล่นง่ายขึ้น กรณีที่เจอฝ่ายตรงข้ามที่มี Infil เหมือนกันนะครับ เผื่อเราสลับโน่นสลับนี่นะครับ กัปตันกองโจรสลัดหรือ Reeve Captain นะครับ กัปตันพวกนี้มันก็คือพวกกัปตันที่อยู่ใน Astral Claw นะครับ แล้วก็ทรยศตามฮูรอนนั่นแหละนะครับ มียศเทียบเท่ากับ Chaos Lord หรือไม่ก็พวก Chaos Warband ที่เป็นระดับผู้นำนะครับ นี่เลยนะฮะ ทีนี้มาดู Status Sheet เขากันดีกว่านะครับ เขาจะเป็นกองหนึ่งตัวที่ถือ Bolt Pistol และก็ Power Sword นะครับ สามารถ Lead Chosen Legionnaire แล้วก็ Red Corsair Raider ได้ตามธีมของเขานะครับ ส่วน Wargear นั้นเขาจะสวม Power Sword หรือไม่ก็ Power Maul นะครับ เลือกได้ สอง อย่างนะครับ ว่าจะเอาอันไหน ส่วนปืนเขาบอกว่า Model can equip with one plasma pistol ไม่ได้ใช้คำว่า instead นะครับ แสดงว่าเขาอาจจะใช้ทั้ง Bolt Pistol แล้วก็ Plasma Pistol ในตัวเดียว มีปืนสองกระบอกในหนึ่งคนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เพราะในที่นี้มันไม่ได้มันไม่ได้ใส่ Plasma Pistol ในนี้ แต่ในนี้ก็ไม่ได้บอกว่า replace แสดงว่ามันอาจจะไปด้วยกัน นั่นไงเห็นไหม ในนี้ก็มี status ปืนให้แสดงว่าอาจจะได้ยิงให้ทั้งสองกระบอกนะครับ ทีนี้ว่าด้วย stat พื้นฐานนะครับ เขาจะเหมือนกับ Chaos Lord ปกติเลยคือมี Move หก Toughness สี่ นะครับ มี Save สามบวกแต่ Invul ที่ สี่ บวก Wound ห้า นะครับ Leadership หก แล้วก็ โอ ซี หนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ดูแล้วมันก็คือ Chaos Lord ดีๆ นี่เองนะครับ แต่ว่าเป็น Chaos Lord ที่มี Infiltrator นะครับ เนี่ย แล้วก็มาดูที่อาวุธดีกว่า อาวุธยิงก็จะเป็น Bolt Pistol อันนี้ข้ามไปเลยแล้วกัน ส่วนพลาสมาก็จะมีทั้งแบบชาร์จและก็ไม่ชาร์จแบบปกติเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายิงแม่นที่ สอง บวกหมดเลยนะครับ ซึ่งดีมากๆ ปืนพลาสมาไม่ชาร์จมันก็จะ strength เจ็ด เอ พี สอง ลบอ่า damage หนึ่งนะครับ ส่วนแบบชาร์จก็จะเป็น strength แปด เอ พี ลบสาม damage สอง แต่ยิงแค่ลูกเดียวนะครับ ปืนพลาสมาไม่ว่าจะเป็นพลาสมาธรรมดาหรือพลาสมาพิเทาพลาสมาธรรมดาอาจจะมี Rapid Fire แต่อันนี้ไม่มีนะฮะ แล้วก็อาวุธ melee อย่างที่เราเลือกว่ามี Power Maul ที่เป็นตะบอง แล้วก็ Power Sword ที่เป็นดาบนะครับ แต่ดาบเนี่ยจะมี Sustain Hit นะครับดู status ทีละอัน Power Maul จะตี ห้า อันนะครับ แม่นที่ สอง บวก strength ห้าอ๋อ strength แค่ ห้า เองเหรอ แล้วก็ เอ พี ลบสอง damage สอง ส่วน Power Sword นั้นจะเป็น Attack เจ็ด แม่น สอง S ห้า เอ พี สอง damage หนึ่ง ความแตกต่างคือจำนวนที่ตีแล้วก็ damage นะครับ แล้วก็อะไรนะ Abilitie Weapon นะครับ Power Sword จะมี Sustain Hit อันนี้เลือกใช้ได้ง่ายเลย กรณีที่เราตี unit ที่มีจำนวนมากๆ แล้วก็มีดาไอมีมี wound นะครับ ถ้า wound หนึ่งตี unit ที่เป็น wound หนึ่งเอา Power Sword ฟันมันซะ แต่ถ้าตี unit ที่เป็น wound สองก็เอา Power Maul ฟาดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องดูดีๆว่ามันจะได้ใช้อันไหนนะครับ เขาไม่ได้ถือทั้งสองอันนะครับ เราต้องเลือกถือระหว่างอันใดอันหนึง ฉะนั้นคิดดีๆแล้วเลือกมานะครับ แล้วก็มาดูที่ Abilitie เขาเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเป็น unit ของ Chaos Space Marine ก็ใช้ Dark Pact ได้ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ต่อไป Abilitie ของเขาคือ Brutal Raider นะครับ ทุกครั้งที่ Unit Model Unit นี้ทำการ End Charge Move นะครับใน turn เขาจะได้หนึ่ง Strength แล้วก็อ๋อหนึ่ง Strength Characteristic ของอาวุธที่เขาสวมใส่นะครับ แล้วก็ เอ พี บวกหนึ่ง คือเพิ่ม Strength แล้วก็ เอ พี บวกหนึ่ง ถ้าเขาได้ชาร์จใน turn นี้นะครับ เออซึ่งดีมากๆเลยเขาบอกว่า unit นี้ถ้ามันไป lead Legionnaire lead Chosen หรือ lead Red Corsair แล้วไปชาร์จ มันจะได้ทั้งกองครับ Strength และ เอ พี ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเนี่ยนะครับมันได้ทั้งกองเลยซึ่งดีมากๆ เหมาะกับการเอาไปจอยกองมากๆเลย ฉะนั้นอันนี้เอาไปจอยนะครับ ส่วน Red Corsair ไม่ต้องจอยมันหรอกนะ <laughs> นะครับ เอาตัวนี้ไปจอยกองอื่นดีกว่านะครับ ส่วนตัวอันที่สองนะครับคือ Raider Drill ทุกครั้งที่ unit นี้ทำการ declare charge นะครับ ใส่ศัตรูที่อยู่บนจุด objective marker นะครับ เราสามารถ reroll charge roll ได้ ซึ่งโอเค เหมาะกับการใช้กับ support กับ ability ตัวด้านบนมาก กรณีที่เรา charge fail นะครับ เราอาจจะ recharge ได้ ซึ่งเป็นการ recharge ที่เราไม่เสีย ซี พี นั่นเองนะครับ ดีนะครับ จะได้แบบชาร์จ recharge ได้ตลอดด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย จึงสรุปได้ว่ามันคือ Chaos Lord ที่มี Infiltrator นะครับ สามารถยกระดับความน่ากลัวให้กับ Legionnaire และ Chosen ได้ด้วยการชาร์จนะครับ หรือ Reroll Charge ได้ เพิ่ม Strength หนึ่ง แล้วก็ เอ พี หนึ่ง ให้กับ unit ที่เขา lead แล้วก็ชาร์จสำเร็จนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลย หรือใส่เป็น Model เดี่ยวๆ ไป infil บนสนามก็ยังได้นะครับ ถ้าแต้มมันถูก อันนี้รอดูกันไปว่าแต้มจะต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปใส่กับกองใหญ่ๆ โดยหวังใช้ Abilitie Charge นะครับ ไม่ได้หวังใช้ Infiltrator อาจจะใส่ไปกับ Legionnaire หรือ Chosen กรณีที่กองใหญ่แล้วกลัวโดนยิงแตกก่อนก็ใส่ไปไว้ใน Rhino นะครับ เนี่ย เอาไปเดินลงแล้วก็ เดินชาร์จ แล้วก็ยัดเอาให้มันตายนะครับ ถ้าไม่ตาย unit นี้อาจจะแตกได้เหมือนกันนะฮะประมาณนั้นนะครับ สรุปภาพรวมก็คือตอนนี้เราต้องรอดูว่าแต้มของ Reave Captain กับ Raider มันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะประมาณไหนตอนนี้ Reave Captain มีภาษีในการนำมาเล่นค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจอยกองหรือแบบเดินเดี่ยวๆ มาเป็น Infil Unit เฉยๆ ก็ยังได้เพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เป็น Chaos ที่ มี Infil แล้วก็ชาร์จแรง แต่ผมว่ายังไงคงไม่มีคนใช้เดี่ยวหรอก คงน่าจะเอาไปใช้ lead กอง Chosen กับ Legionnaire นะครับ ส่วน Raider นี่ใช้เป็นกอง ห้า พอ แล้วก็แบ่งเป็น สอง unit นะครับ unit ละ ห้า ตัว เอาไป infil สองที่อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องมีคนนำนะครับ มันมันเปลืองส่วนตัวนะ เอาไปใช้ infil ทำหน้าที่ infil แล้วก็แท้งดีกว่านะครับ เอามาใช้แทน Nurgling ที่ แต่ก่อนเอามา infil โอ ซี มันศูนย์แต่เลือดสี่ แล้วก็ อะไรนะ สถานการณ์ save มันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ Nurgling เพราะว่า Raider จะมีภาษีเยอะกว่าในด้านนี้นะครับ แล้วก็รอดู buff บ้านใหม่ว่าจะเสริมกันแค่ไหน ถ้ามันเสริมกันดี unit นี้ก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นไปอีก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Datasheet Abilitie ของกองโจรสลัด Red Corsair แล้วก็เสริมเรื่อง Detachment แล้วก็ภาพรวมสรุปแบบอื่นๆ ให้เราไปปรับใช้ ส่วนตัวต่อให้มันไม่น่าใช้ยังไงแต่ตัว unit อ่ามันก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ ซื้อไว้สะสมทำสีก็ยังได้นะครับ ซึ่งผมยังโฟกัสอยู่ที่หมวก Corvus นะครับ Corvus Pattern อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งน่าเล่นมากๆ ช่วงนี้เป็นปีของ Chaos ด้วย มีอะไรเสริมเข้ามาตลอด เดี๋ยวรอดูกันว่า ผมจะมาแปลอะไรเป็นอันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แจ้งได้ที่ใต้คอมเมนต์ ถ้าไม่มีก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ